เอาละคุณผู้ชมทุกท่านเคยมีย่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาหาที่ร้านเกมแล้วก็พูดว่ามึงจะกลับบ้านไหมฮะไอ้ริวมึงจะกลับบ้านไหม แล้วก็ถือไม้เรียวที่เป็นไม้ที่ไว้ขัดหม้อข้าวอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม ไอ้เหี้ยโดนตีโชว์เลยเขินเขิน ผู้ชมจำได้ไหมครับว่าสมัยร้านเกมเนี่ยโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันน่ะ แบบเยอะคือครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่าไปว่าเข้าร้านเกมครั้งแรกเป็นยังไงรู้จักร้านเกมยังไงนะครับผมคร่าวๆนะเรื่องร้านเกมแต่วันนี้เรามาขยายกันดีกว่าว่าร้านเกมเนี่ยมีอะไรบ้างและสิ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่าในวันนี้แล้วกันนะมันมีหลายวีรกรรมแล้วกันนะผมยกตัวอย่างไว้ก่อนเดี๋ยวผู้ชมมาเม้นอยู่แล้วคือมันมีทั้งต่อยตีกันในร้านเกมมีเรื่องกันในร้านเกมผมให้เป็นเรื่องหลักแล้วกันหรือว่าวีรกรรมที่แบบว่าในเกมแล้วกันเกมที่เราเล่นเนี่ยมีเกมอะไรบ้างแล้วเราแบบเกรียนกันในเกมยังไง ไอ้เหี้ยโกงเงินเอ็มอย่างเงี้ย กูโดนโกงครั้งแรกเนี่ยโอ้โหกูคืนยับอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เราจะคุยกันหัวข้อเรื่องวีรกรรมร้านเกมคือต้องพูดเลยว่าคุณผู้ชมทุกท่านวีรกรรมร้านเกมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าร้านอีกครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราเล่นเกมเป็นแล้ว เราเล่นเกมเป็นแล้วนะครับผมนะเราแบบรู้จักว่าเกมคืออะไรคอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับผมจ่ายตังค์ให้เจ้าของร้านเป็นแล้ว นั่นแหละครับผมนะสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้เกิดขึ้นโลกใบใหม่ที่แบบว่ากูไม่ต้องไปตั้งแยกฟุตบอลเข้ามาเตะหรือว่ากู ไม่ต้องแบบว่าไปโดดยางกับเพื่อนๆแล้วนะครับผมนะจริงโดดยางมันก็โดดเลยนะแต่กูแบบว่ามันโดดสูงไปหน่อยนะหรือไม่กูก็ไม่ต้องไปปั่นเบเบดดีดลูกแก้วแล้ว แม่งเอ้ยโคแม่งโคตรมันนะลูกแก้วเนี่ยโอ้โหนี่ไม่ได้เลยแต่เกมครับมันคือตำนานบทใหม่ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบว่าโอ้โหของดีอ่ะใครๆก็ชอบของดี ผมนะครับผมนะบอกเลยว่าเลิกเรียนเนี่ยต้องวิ่งเลยวิ่งเลยเพราะว่าผมเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันอยู่ประมาณแบบว่าห่างจากร้านเกมพอสมควรนะครับผมนะห่างจากร้านเกมพอสมควรเลยก็คือผมอยู่ใน ตัวแบบตัวอำเภอแล้วกันนะไม่ใช่ตัวจังหวัดหรืออะไรนะครับผมนะแล้วร้านเกมมีแค่ร้านเดียวเท่านั้นครับเก้าอี้น้อยมากนะครับผมนะ วันนั้นแบบ เสด็จพ่อส่งให้มาอยู่บ้านนอกนะครับผมนะรอบที่87 ไปโอ้มั่วจังหวัดไปหมดนะแล้วทีนี้นะครับผมบ้านนอกมันก็ทุรกันดารนิดนึงนะครับผมนะแต่สิ่งที่ไม่ทุรกันดารคือมีเจ้าสัวท่านหนึ่งครับผมนะก็เรียกว่าเป็นเสี่ยเป็นเจ้าสัวแล้วกันนะเขามาเปิดร้านเกมร้านคอมนะครับผมซึ่งจะมีเกมแบบว่าเป็นเกมแผ่นนะครับผมนั่นก็คือชั่วโมงละ10 บาทนะครับผมนะหรือว่าจะมีเกมคอมพิวเตอร์นะครับผมนะชั่วโมงละ5 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหสุดยอดไอ้เฮียเล่น Warcraft ครั้งแรกกันในนั้นแหละไอ้หมาเฮียเราอยู่ในกรงอ่ะวิ่งกุกกักกุกกักกุกกักนั่นแหละแต่ประเด็นคือจอนจะได้เครื่องเนี่ยมันยากนะครับผมนะเพราะถ้าเกิดไปช้าต้องยืนรออีกไอ้เราก็รีบวิ่งไปเลยครับผมบางวันแม่งเลิกเย็นไงบางวันเลิกเย็นเลิกดึกนะครับผมไม่ใช่อะไรบางทีเราก็ติดเกเรด้วยติดเกแล้วก็เกติดเกสมัยก่อนคนละเกที่มึงคิดนะมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะเฮ้ย เราก็เกเรบางทีเราก็แบบว่าอาจจะแบบไปทำอย่างอื่นนะทะเลถลายนะคุณผู้ชมนะไปหลีสาวบ้างแกล้งกันนู่นนี่นั่นอะไรเพเฮระไปเที่ยวไปเล่นเล่นกับเพื่อน จนมันเริ่มจะค่ำแล้วแต่แบบเฉยโอ้แม่งเหลือ5 บาทพอดีอ่ะเหลือ10 บาทพอดีอ่ะโอ้ยทำไงดีอ่ะอยากเล่นเกมอ่ะเฮ้อแล้วเราก็แบบช่วงวัยรุ่นด้วยไงแบบเฮ้ยกลับมันเฮ้ยแต่กูอยากเล่นเกมทำไงดีก็ไปเล่นเกมนะครับผมนะซึ่งพอไปเนี่ยหนึ่งเลยคือไปกันถ้าเกิดเกิน 3-4 คนขึ้นไปเนี่ยเอาละเผลอๆไม่ได้เล่นคนหนึ่งอันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมเรานี่เป็นสายคำนวณบางคนเขาไม่ได้รีบร้อนแต่เรารู้ไงไอ้เหี้ยคว้าจักรยานปั๊บกูปั่นยับ จักรวาจักรยานมาคอต่ำๆนี่แหละเหี้ยปั่นยับไปร้านเกมครับผมว่าเพื่อนก็ปั่นแข่งกันสุดท้ายเราได้เล่นเพื่อนยืนหนึ่งโคตรจริงด้วยครับเพราะร้านเกมมันแบบเครื่องมันน้อยมากเครื่องแม่งน้อยมากตายโอ้โหแล้วสุดท้ายนะก็ยืนนิ่งแล้วยืนดูหลังเราไปนะครับผมนะ1 ชั่วโมงเกือบชั่วโมงนะแล้วก็แบบเพลิดเพลินจำเริญใจนะครับผมเกมเยอะแต่เกมที่เป็นตำนานที่แบบผมชอบคือมันมีหลายเกมอะผมพูดตรงนะครับผมนะแต่วันนี้เรามีเกมหนึ่งคือตำนานที่ผมชอบเหมือนกันนะครับผมและเขาก็ได้มาสปอนเซอร์เรา เรียกว่าได้รับสปอนเซอร์เป็นแบบเกมตำนานที่ผมชื่นชอบเลยนะครับผมนะ แต่ผมพูดตรงๆนะครับผมนะเล่นเกมออนไลน์พวกเนี้ยนะมันอาจจะแบบตอนนั้นอาจจะไม่ได้ดีมากหรอกแต่ตอนนี้คือแบบคิดถึงอะ ผมเคยโดนย่าผมครับผมนะครับถือไม้เรียวแต่เป็นไม้ที่เอาไว้ขัดหม้อหุงข้าวนะครับผมมาหวดผมแต่ผมโดนใส่ร้าย <laughs> คือมันมีเพื่อนผมคนนึงนะครับผมนะมันแบบมันน่าจะเหม็นผมแหละมันน่าจะเหม็นผมแหละเพราะว่าผมแบบไปเล่นเกมอะไรเงี้ยไม่ชวนมั้ง พี่ไอเป๋นะครับผมคือทีเนี้ยไอเนี่ยนะครับมันไม่ใช่พี่ไอเป๋หรอกแต่มันขาเป๋ซึ่งเราไม่ได้ไปบูลลี่มันนะแต่หมายถึงว่ามันหมั่นไส้เราเราไม่ชวนเราไปไหมเพื่อนเยอะไงเราไปเราไม่ชวนมันอะไรเงี้ยมันก็ไปฟ้องย่าเราไอ้ริวติดเกมหนักเลยไม่ยอมกลับบ้านดึกแล้วเย็นแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยโหแม่งติดเกมมากเลยนะแม่งไปต่อยคนในร้านคือเอาเรื่องวันหลังที่ผมแบบที่ผมเจอผมเป็นผมอะไรมาใส่สเปรย์ละยากก็ทนไม่ไหวนะครับผมมาหวดผมถึงร้านมึงทะเลทลายเหรอฮะไปต่อยใครเข้าเลยไม่ฟังเลยหวดป้าป้าป้ามาถึงอ่ะคือแบบตีหลังแปะเล่นอยู่อ่ะโอ้แทบดิ้นแทบเป็นแทบตายเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ไม่มีพี่พิงหลังนะเป็นเก้าอี้ไม้โง่ๆนะโอ้โห ดิ้นพลาดอ่ะวิ่งหนีลงโอ้ยย่าย่าย่าอย่าตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้องไห้อย่างเงี้ยจะกราบตีนแกเลยบอกเฮ้ยอย่าตีอย่าตีขู่เจ็บชุบตีเจ็บมากนะครับผมนะเวลาแกขู่นี่คือเอากระบองมาที่ตีมัน <laughs> นี่ก็เป็นวีรกรรมช่วงวัยรุ่นเหมือนกันนะครับผมและเกมที่ผมกำลังเล่นนั้นอยู่คือก็คือ เกมที่มีชื่อว่า Ghost Soul และภาคนี้มาในรูปแบบของ Ghost Soul M โอ้ยเป็นไงเห็นภาพก็จำมาได้แล้วสิท่าโอ้โหแม่งตำนานที่ผ่าน <laughs> กูยังต้องมุดไปเล่นอยู่เลยนะคิดถึง <laughs> ผมบอกเลยว่าแม่งแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะแล้วภาพตอนนี้ครับผมพูดสวยมากคุณผู้ชมภาพสวยชิบหายไอ้เหี้ยกลับมาเปิดใหม่ภาพสวยมากนะครับผมนะเกมที่แบบโอ้โหเอาผีมาเล่าเป็นตำนานนะคุณผู้ชมถ้าเคยเห็นในหนังสือเกมมาเคยเห็นไหมแล้วเป็นแบบไอ้ผีตัวเล็กๆตาเดียวอะนี่นะครับผมตำนานครับผมนะเกมนี้เลยโอ้โหของรีใครก็ชอบนะครับผมโอ้โหเกมมันเป็นเกมแบบพวกเอาผมพูดตรงนะผู้พัฒนาอย่าโกรธกันนะเกมหาเงิน M อ่ะพวกตระกูลเกมหาเงิน M ที่แบบอยู่ใน tier แบบ tier S อะ tier แบบเกมของดีอะใครๆก็ต้องเล่นนะครับผม บอกเลยว่าปิดไปคิดถึงชิบหายนะครับมุดไปเล่นบ้างอะไรบ้างโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้สุดตีนนะครับผมมันการอัพของ item ต่างๆ ไม่ว่าจะแบบฟาร์มได้หรืออะไรนะครับผมมันมีค่าไปหมดนะครับมัน drop ของแล้วสามารถที่จะแบบไม่ต้องเติมตังค์อ่ะคือมึงเล่นในคำว่าเติมตังค์ไม่มีเลยนะร้านเกมมึงมีแค่แบบมึงจ่ายไปเล่นจริงๆอ่ะแล้วมึงสามารถหาแบบลงทุนกับมันแบบเดลของหรือว่าแบบอะไรต่างๆนานาได้เลยเพราะเกมนี้นะครับผมของทุกอย่าง drop ได้นะครับสายฟรี drop ทุกคนความเจ๋งของมันคือตรงนี้มันก็เลยติดมากนะครับผมนะแถมแฟชั่นแบบคือมันภาพ 2D ก็จริงแต่แฟชั่นมันสวยมากอ่ะผมพูดตรงๆแล้วกันมันเท่คุณผู้ชมแบบแล้วแบบเวลาใครเห็นจอคุณผู้ชมนะโอ้โหภาพมันจะปิ๊บกระพริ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 บเพราะเอฟเฟกต์มันเยอะแล้วมันแบบเป็น 2D อ่ะมันเลยไม่ได้กินเครื่องมากมันก็เลยใส่เอฟเฟกต์ได้สุดตะการตามากแล้วยิ่งตอนนี้ก็ภาพโคตรสวยนะครับผมนะเป็นเกม 2D ก็จริงแต่ภาพสวยจัดพิกเซลแม่งชัดเจ๋ว เรียบแบบสุดยอดนะครับผมมีระบบการแบบ build item นะครับผมนะอัพตัวละครลงดันนะหรือไม่ก็เป็นเขาเรียกว่าสาย PVP นะครับผมนะไม่ต้องแบบตีบอสอย่างเดียวลงดันอย่างเดียวแต่ว่าตีคนด้วยกันได้บิวของตีคนนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรโหดนะครับผมเป็นกิลด์2คนซัดกันเองก็ได้นะโอ้โหซัดยับหรือจะเป็นสายฟาร์มหาขายเป็นพ่อคงพ่อค้าแล้วแต่จัดหนักจัดเต็มนะครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครชอบแนวแบบคิดถึงแนวเก่าๆหรือหาเกมใหม่สนุกสนุกที่มันแบบไม่ตกยุคเลยแบบเฟี้ยวฟ้าวเกมนี้คือคำตอบครับผม Ghost Soul M บรรยากาศการเล่น คือต้องบอกว่าหลังจากที่ลองมานะคุณผู้ชมแม่งโข่งกันเต็มเซิร์ฟไอ้แม่งเรื่องของดีโอ้ยคุณผู้ชมการโข่งนี่คือคิดถึงมากนะครับหลักๆก็คือการป่าวประกาศและ act นั่นแหละนะครับผมเลือก item มาชิ้นหนึ่งแล้วก็ act อะขึ้นลงเซิร์ฟอะใครแบบตีบวกอย่างนี้ได้บ้างวะโทษทีนะพอดีพี่ตีได้ก่อน <laughs> หรือแบบอุ้ยดีไหมครับของแบบนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยบวก8ไม่ดีมากไอ้ชิบหาย <laughs> บางคนไม่เอาของแบบของกากๆไปตีบวก10ได้ตีอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็มาอวดลงเซิร์ฟแล้วมันก็จะแบบว่าประกาศนะครับผมเลยลงเซิร์ฟซึ่งประกาศเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะอย่างเกมนี้นะครับผมนะ Ghost Soul M เราเนี่ยขึ้นแบบข้างบนเลยอะแบบตัวเท่าบ้านอะตัวเท่าแบบถ้าภาษาเด็กแบบร้านเกมเกรียนๆสมัยก่อนก็ตัวเท่าควายอะ
ในเมื่อมันจะรีพวกมึงจะพากันเก็บเวลเพื่ออะไรวะ แล้วมึงจะเสลอเพื่ออะไรวะ
ใครโคงอะไรวะไอ้เหี้ยแม่ประกาศหลาเลยแบบปู่แอคเลยอะโอ้โห ผมมีเมียแล้วครับอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ประกาศอะ นุ่นเมียผมอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ขึ้นนะครับผมแล้วก็ tag item มาบางทีมันอยากโขงเฉยๆก็มีครับผมนะไม่มีอะไรอะเหิมด่า พวก GGWP กากทุกตัวอะไรเงี้ยแบบด่าแคนก็เฉย <laughs> โอ้ยแม่งด่ากันเต็มเซิร์ฟนะครับคนไทยเพียบนะครับผมนะมีทั้งดีทั้งแย่นะครับผมนะปั่นๆกันไปเดี๋ยวก็แย่มากเหยียดมากแล้วก็โดนแบนนะ บอกให้นะครับเกมเขาจัดการนะให้มันอยู่ในร่องในรอยนะก็มันกำลังดีคนไทยเพียบผมชอบตรงนี้แหละบรรยากาศแม่งโคตรเฟี้ยวหลังจากกลับมาเล่นนะแม่งดีจัดระบบต่างๆในเกมคือระบบต่างๆเนี่ยเขาพูดตรงๆเลยนะคุณผู้ชมเข้าใจโคตรง่ายง่ายจริงๆโอ้โห ไม่รู้มันจะไปยากตรงไหนแล้วคุณผู้ชมอุ้ยมันง่ายไปหมดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการแบบอัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็คือง่ายๆก็คือสามารถส่งสัตว์เนี่ยนะคุณผู้ชมไปลงดันต่างๆได้ช่วยเราต่อสู้เก็บ item ให้เราแค่นี้เองมันดูง่ายไปหมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหม มันเฟี้ยวนะเพิ่มพลังให้เราแอคเอาไว้แอคได้นะครับแอคสาว โทษทีนะพอดีพี่อะ CP 100,000อะแล้วอะน้องสาวว้ายกระจอกกู140,000ไอ้สัตว์ โอ้โห น้องนักเวทก็พูดซะพี่แบบว่าไปไม่เป็นเลยครับ <laughs> บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบสนุกอะตรงนี้แหละคุณผู้ชมนะเรื่องการอัพของนี่แหละนะมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งเราเติบโตเติบใหญ่นะครับผมมาความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นวอ ตีกัน หน้าเซิร์ฟนะโอ้โหสดกันเรื่องสดกันนะใส่กันยับกันนัวนะครับผมอัพของตีบวกเนี่ยโอ้โหปวดหัวสุดตรงนี้แต่ของไม่ต้องเติมสักบาทครับฟาร์มเอาได้นะครับผมก็นั่นแหละครับถัดมาระบบตีบวกนั่นเองโอ้โหเป็นไงถัดจากสัตว์เลี้ยงก็ต้องมีระบบตีบวกนะครับเกมนี้ก็เข้าใจง่ายอีกแล้วนะครับผมนะได้มาก็ซัดไปเลยครับใบตีบวกนะเฮ้อใครกลัวแบบมันแตกหายไปก็ใช้ใบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็แค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมอยากได้จากไหนมาก็ฟาร์มนะโอ้โห ชิวแค่นี้ก็ชิวนะครับผมนะ หันนะ โม โอ้ย เย็ดอุ้ยเพิ่ม337เอาเรื่องกูเก่งแล้วกูแอคแล้วในเซิร์ฟเนี้ยกูเก่งสุด <laughs> แถมตอนนี้นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยตัดทิ้งได้เลยไอ้เรื่องการแบบเสียเวลาฟาร์มมันเพิ่มระบบ auto เข้ามานะครับแต่ระบบ auto ไม่ได้กากไก่กานะครับผมนะก็ช่วยในระดับเดียวก็คือการที่ช่วยฟาร์มนั่นแหละนะคุณผู้ชมนะไม่ได้แล้วเราแบบไม่ได้แบบเดินตีง่ายๆๆไม่ใช่นะโดดจ้ำขึ้นไปบนล่างตีช่วยโอ้โหทุกอย่างคือเฟี้ยวจัดนะครับผมนะแต่อย่างอื่นก็ต้องทำเองนะอย่างเช่นตีบวกอัพตัวนู่นนี่นั่นก็คือได้เล่นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมได้เล่นเหมือนเดิมนะเขารู้ไม่ต้องไปเพิ่มมาหรอกไปโหลดโปรโหลด hack อะไรมาดั้ง bot ตั้ง macro อะไรยุ่งยากเขาทำให้เขารู้ว่าทำอยู่แล้วแหมให้มันเท่าเทียมกันไปเลยให้มันเท่าเทียมกันไปเลย ระบบลงดันและ PVP ระบบลงดันเนี่ยผมพูดเลยนะว่ามันก็แบบเหมือนสมัยก่อนนะก็คือการลงไปหาไอเทมนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันเป็นข้อดีคืออย่างหนึ่งคือ เมื่อคุณขาดเงินหรือคุณขาด item บางอย่างที่มันจำเป็นมากๆนะครับจำเป็นมากๆเลยนะเพื่อเช่นเป็นแบบ ผมขาดเงินอยู่100,000ทำไงดีวะคุณผู้ชมทำไงวะเฮ้ยเพิ่มพลังให้มันผ่านหรือใช้ skill play ใช้ skill play แล้วเราสามารถลงดันปุ๊บไปรัดหาเงินพิเศษได้เลยเราสามารถที่แบบ10ดันเนี้ยกูลงนะกูได้มาล้านหนึ่ง ซื้อไอ้นี่มาตีบวกได้แล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยต่อชีวิตได้อีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยดันก็เป็นแบบนั้นแหละครับผมนะถ้าเกิดลงไปไม่มีสมองเลยก็แบบยิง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 อ่ะแปลว่าเรายังง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดลงไปเฮ้ยชิบหายแล้วมันเก่งว่ะไอ้เหี้ยกูตายอย่างเงี้ยแปลว่าเราต้องใช้สมองในการเล่นกระโดดหลบบอสไปซ้ายขวาจุกคือเป็นเกมที่มี mechanic ในการเล่นด้วยไม่ใช่เกมที่มาตีปุ้งปุ้งปุ้งเอฟเฟกต์ขึ้นเต็มจอแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือมันสนุกมากอ่ะมันได้ตรงนี้ด้วยอ่ะคุณผู้ชม นี่แหละครับผมระบบลงดันส่วน PVP เนี่ยโอ้โหผมพูดเลยครับผมเหมือนกับลงดันเมื่อกี้แหละแต่ไปลงกับคนแทน ผมบอกเลยว่าโคตรนัวโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมนะเขาจะมีกำหนดเวลาในการลงไว้นะครับผมนะถึงเวลาก็อย่าลืมไปนัวกันด้วยนะครับ community ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่เกมนี้ประกาศเปิดตัวผมอะพูดผมเห็นเป็น10 กลุ่มแล้ว <laughs> community ไทยเยอะมากครับคุณผู้ชม search ชื่อเกมไปจะเจอเต็มไปหมดโอ้โหไม่รู้มันมาจากไหนก่ายกองนะครับผมเหมือนเขารอกันมานานเหมือนเขาเซียนนะ <laughs> แต่ละกลุ่มอะไรเนี่ยผุดขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับผมในเกมเองก็โอ้โหเดือดนะสังคมเกมนี่คือแบบมันสนุกมากจริงๆอ่ะผมเล่นจนแบบเซิร์ฟแม่งปิดอ่ะปิดคาตาเลยอ่ะแบบเล่นจนปิดอ่ะแบบเพลินจัดเลยเอ้าแม่งปิดแล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้ย อ้าว <laughs> ปิดแล้วโอ้โห closed beta ปิดแล้วครับเรา open beta เร็วๆนี้โอ้โห เล่นจนปิดไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้ที่ลงคลิปเปิด open beta หรือก็คือเปิดจริงแล้วนะครับผู้ชมทุกท่านไปเล่นกันได้เลยนะจ้าโอ้ยเฮ้ยเลยจะเซิร์ฟปิดเฮ้ยแต่วันที่ลงคลิปมาเล่นได้แล้วนะจ๊ะโหลดเลยลิงก์อยู่ด้านล่าง iOS และ Android โหลดเลยจุ๊บเบอร์แม่แล้วเขายังมีเพจของเขาด้วยนะครับผมนะ Ghost Soul M นะครับอย่าไปลืมไปติดตามนะครับผมนะ ข่าวทรงข่าวสารเนี่ยถ้าไม่ติดตามมันไม่ได้นะมันอยู่ไม่ได้นะจาก Official โดยตรงนะจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับผมนะเผื่อใครมาปล่อยข่าวมั่วแล้วแบบเดี๋ยวราคาแบบไปปั่นราคา M ในตลาดพังอะจะยุ่งเอานะ ติดตามเพจจริงเขาด้วยแม่โหลดฟรีครับผมวันนี้นะ Ghost Soul M เฮ้ยสนับหนุนผมได้เลยนะโหลดเลยโหลดเลย ผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชมนะ community ไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากบางคนเนี่ยเขาบางคนแบบอยากได้คนไทยเนี่ยเล่นด้วยกันนะคือแบบบางทีไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะเก่งไม่ได้อยากจะ act อะไรแต่บางคนก็อยากจะเก่งอยากจะ act นะแต่ก็อยากมีเพื่อนนะได้หมดเลยครับผมนะทุกคนสามารถที่จะทุกแนวอะมารวมตัวกันทำไมว่าจะวัยเด็กวัยทำงานอะแต่ทุกคนก็อยากจะมีแบบคนที่คุยด้วยได้อะเรื่องเกมเดียวกันเรื่องอะไรเดียวกันเกมนี้มันคือเกมที่ทำแบบนั้นได้ครับคุณผู้ชมสรุป Ghost Soul M เกมระดับตำนาน IP ระดับ top ประเทศไทยบอกเลยว่าสนุกมัน community ไทยมากมายก่ายกองบอกเลยว่ามันครับคุณผู้ชม กูบอกพวกมึงอย่างหนึ่งนะเว้ยไม่ใช่แค่โปรโมทเรื่อยๆนะแม่งสนุกจริงจริงๆอันเนี้ยไม่ได้โม้เลยอะจริงเล่นเถอะของดี